อ่าคิวคำค่ะ
มีรูปด้วย
ข
เจ ที อาร์ พี ค่ะ
อ่าฮะ
แตงกวา
ไอ้เหี้ยทำให้เกียรติแค่นั้นวะ
จตุร พรค่ะ
กูนี่กู
ชายแน่นอน
โอ้หมาย
เมื่อไหร่จะถึงเราไอ้เหี้ย
เอาผู้หญิงเหรอ
เขาก็คงเล่นฝั่งนู้นกันดิ
เอาไอ้โปใจเกเรไปไหนแล้ว
ใช่ไหมจตุรพร
โอ้
โปไม่ใส่
ใช่ค่ะ
โอ้ใส่ลงไป
จะใส่ก็ใส่ไม่สุด
ำเว้ยกูเด่นอีกได้แบบ
ไม่เป็นไร
เลขที่แปดค่ะ
ใจเกเร
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อแตงกวาค่ะ
อ่าโอเคแตงกวาถามคนต่อไปเลย
ข
แหนมจิ๋วค่ะ
อ๋อจะบอกว่าคือแบบส่งต่อนี่ปะ
แหนมจิ๋วที่อยู่บน เค เอ็น
ใช่ มันจะส่งต่อกันไปเรื่อย
อ่ะคือใคร
โอมค่ะ
ออม
โอม โอมค่ะ
โอมใช่ไหมโอม
ใช่ครับผม
เออเสียงลอยเลย
เลขที่สามสิบหกครับครับ
เหมือนเป็นการส่งส่งต่อกัน
เออเป็นการส่งต่อ
สาม สาม
ในนี้มัน
มึงทำไมไม่ลบทิ้งแต่ว่าไหนไหนทายเสร็จไปแล้วอะ
คุณยาน้อยอ่ะโอมถามคนต่อไป
ผมนี่แล้วกันบิงแรงดัง
ไอ้เหี้ยดอนด้วยนะ
ดัง
ไอ้ยอดปะ
อ่าอันแรกเลยใครเนี่ย
โคตร
น่าจะเป็นดอทฮะ
เดี๋ยว
ดอท
มันชื่อเคนไม่ใช่หรอ
ครับใช่ครับ
เพื่อนชื่อเคนนะครับ
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเค
วรเทศครับ อาจารย์ครับผมเพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อวาน
เพื่อนกูของจริงวะล่ะ
ของจริง
อาจารย์ก็เรียนไม่ลงเลย
ทำไมห้องนี้มันมีเยอะจังอ่ะเดี๋ยวนะเอ่อชื่อชื่ออะไรนะชื่อจริง
ธนดลครับ
ดอชชื่อจริงชื่ออะไร
บรเทศ
เดี๋ยวพิมพ์มาให้ครูอีกทีแล้วกันเนาะ
กฟหนี่คือใครวะ
ดอชแบบดอช T O D
ดัชชาเลนเจอร์ครับ
D O S
ฮะ
D O S
ผมเอามาจากหนังครับอาจารย์ D O S ครับ
นี่ชื่อมึงก็จากหนังเหรอ
ดอสครับมัน
ดอสนะครับดอสปฏิบัติการนะครับ
อ๋อนึกว่า Dodge แบบ D O G E แบบ Doge Coin
ลบ
ที่เป็นเหรียญ
ดอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ยอชิโคย
เดนมาร์ก
ดอยไปแล้วครับจาน
ครับเอาบัณฑิต
เอาอันไหนนะ
บัณฑิตสมศรีครับ
โอ้โหตาม
มาเป็นชื่อจริงเลย
ไม่เห็นมีเลย
ขวาครับ ไปเรื่อย
บอกเลขอ่ะมันมีเลขนี่มีเลขบอกนี่
อ่ะ
ที่มันเป็นอะไรวะ
ทายว่าเป็นเพื่อนคนไหนเอ่ย
ก็คือบัณฑิตครับ
ผมครับ
ก็คือบัณฑิต
ออม
เออ เพื่อน
ใช่ครับ
ออมชื่อจริงชื่ออะไรอะ
บอกอาจารย์หน่อยว่าไอ้แรกอยู่โรงพยาบาลพูดไม่ได้ เราควรบอกเขาตอนไหนดี ตอนที่เช็คชื่อคนสุดท้าย
ตอนเขาเรียกก็ได้
อ๋อเจอแล้ว
เอางั้นเหรอ
โอ้ยเจอคนชื่อออมเยอะมากอ่ะ เจอแทบทุกคลาสเลยเนี่ยออมถามคนต่อไป
เอามอน
มอนสเตอร์
มอนเตอร์ทีวี
ซีโม่
ที
ซีโม่
มอนสเตอร์
วันนั้นใครเขา
ใคร อ่ะใครคือมอนส
ไม่ใช่ครับซีโม่ครับ
ซีซีโม่ครับ
ซีโม่ครับ
เอ้ย
เลขสามหกสามหกอ่ะ
อ่า
เหมือนชื่อหมาเลย
ชื่อซีโม่ครับ
มันไม่มีเลขบอกหรอมันมีเลขบอกไม่ใช่เหรอทางขวา
ไม่มีอ่ะ
มอน
ไม่มีหรอกูมีเลขบอกนะป้ายบอกอ่ะป้ายเลขที่เท่าไหร่
คุย
ไม่มี
คุยที่อะไรกูไม่ได้ยิน
มึงดูของอาจารย์ก็ไม่มี
ครับผม
ไปกดอะไรเปล่า
ครับผม
หรอ
ไอ้มอน
ใช่ครับ
เพื่อนกูมีบอกอะเป็นเลข
มอนถามคนต่อไปเลยครับ
ทางขวาบน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
โอ้ตอนแหลชิบหาย
เหลือใครบ้างวะ
เยอะแยะไอ้เหี้ย
ในดิสเนี่ยในดิสยังไม่เรียกสักคนเลย
F F P ครับ
F
มึงก็ไปนอกประเด็น
บาสเกตบอล
ไอ้เหี้ยแกมึงพูดไปยังเหรอ
ฟุก
ไอสัตว์เอ้ยกูก็เล็งไอ้ฟุกไว้ตั้งนาน
อย่างไงนะ
ฟุกเหรอคะ
เยอะแยะไอ้เหี้ย
ฟลุกใช่หรือเปล่าฟลุก
ใช่ครับ
ฟลุกชื่อจริงชื่ออะไรเอ่ย
กูออกแอปไปแล้ว
ชื่อธีรพัฒน์ครับเลขที่สิบหกครับ
ชิบหาย
ที่สิบ
เขาได้ลูกชื่อกูด้วย
หกโอเค ฟลุกถามคนต่อไปครับ
อ่าสมหวังครับ
สมหวัง
ที่มันเป็นหน้าเพลง
ชอบไว้อะ
อือฮะ
ผมทายเป็นพันดวงครับ
ใช่ไหมเฉลยเพื่อนสิ
ใช่ครับ
ถ่ายเป็นชื่อจริงซะด้วยเพื่อนกู
โอ้ชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
เสียงทะลุ
พันดวงครับอาจารย์ เลขที่ยี่สิบห้าครับ
พันดวงอืม
ครับ
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อเคฟครับ
เครป
ไอ้แกมึงยังไม่ได้ถ่ายใช่ปะ
ขนมเคฟอะครับ
ขนมเครป
ยัง
ครับ
นับได้เลย
เครปพันดวงพันดวงถามคนต่อไป
ผมทายใจเย็นครับล่างสุดครับ
ถ่ายมากูแล้วกัน หรือเปล่า
ใจเย็น
ครับ ตะวันครับ ธนดลครับ
ธนดล
ครับผมจะนับตอน
ใช่ครับ
ให้วันนี้
ใจเย็นวอเตอร์เมลอน
ผม ยูทูบเลยสมเป็น
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจะไปบวชแล้วเหรอ
อ๋อผมเพิ่งศึกมาแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้รถ
ธนดลดอนเย็นไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ท่านไหนไว้โน้ตอะกูอยากเห็นไว้โน้ต
ตะวัน
ตะวัน
ใช่ครับ
อืมโอเคตะวันเลือกมาหนึ่งคน
อ่าไอไอที่เป็น เนี่ยครับข้างล่าง
อือฮึ
ไอบิ๊กบิ๊กแบร์มาม่าเป็นบานาน่าน่าน่า
อ่า
ใช่ครับ น่าจะเป็นดองโต้ครับ
ใช่ไหมครับ
มึงไม่แกล้งทายผิดสักคนสองคนไหมทำไมมันถูกเลยวะ
ใช้กูใช้ repair something ไม่ได้เหรอวะ
อืม
ชื่อสาลิสครับเลขที่สามสิบแปด
ใช่ใช่ไหม
ถูกใครถูกวะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
อ่ากองโต้ครับ
ชื่ออะไรนะ
กองโต้ครับ
คืออะไรอ่ะ
ครับ
กล่องโต้
เป็นชื่อนักบอล
มันมันเป็นชื่อ
ฮะ
ครับผม
แปลกอ่ะคนอ่ะถามคนต่อไป
คนต่อไป อ่า
ลำนี่
ลัมนี่ครับ ที่เป็นลูกหมีแพนด้า
อะไรนะ
หนึ่งตัวครับ
ลัมมี่ลัมมี่
ครับผมอ่าเป็นแชมป์ครับ
แชมป์ใช่หรือเปล่าแชมป์
ใช่ครับ
แชมป์ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
รณกิจสุภาครับ
ไหนวะชื่อของไอ้แชมป์
คนนะ
ข้างล่างข้างล่าง
ไหนมี
อ๋อเห็นแล้ว
แพนด้าหมุนๆอ่ะ
แชมป์นะครับหาชื่อ
เฮ้ยมีใครไอโอมึงเป็นอะไรนะ
มะนาว
เสียใจ
มีชื่อ
จำเพื่อนไม่ได้
ยี่สิบแปดไม่มีแล้วครับ
ไอแชมป์เกิดอะไรขึ้นกับมึง
อ๋อรณกิจโอเคชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ
แชมป์โอเคแชมป์ถามคนต่อไป
เอาเลมอนแล้วกันครับ สีฟ้า
อะไรนะ
อ่าฮะ
เลมอน
ลูซี่
ก็มึงตอบแล้วเขาก็
เป็นโอครับ
เลมอนโรเซอร์เป็นใครนะคะ
เป็นโอครับ
ใช่หรือเปล่า
นพรัตน์ปานแอน
ใช่ครับ
ใช่ครับนพรัตน์
โอลา
อ่า ขอเลือกเป็น เอส ไนน์ ครับ สีฟ้าเป็นรูปจิ้งจอกครับ
อ่าฮะคือใครเอ่ย
ชื่อเก้าครับ
เก้า
ครับผม
รู้กันหมด
เก้าชื่อจริงชื่ออะไรคะ
กันตพลครับ เลขที่ห้าครับ
พงศ์ชื่อเก้าโอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้คนเมื่อกี้ชื่อ
เหลือใครยังไม่โดนท้ายบ้างกูได้ท้ายถูก
คนทายชื่ออะไรนะกูยังหาไม่เจอเลย
อ๋อชื่อโอ ชื่อโอครับ
ครับโอชื่อจริงชื่ออะไรนะ
กูก็ยังก็ยัง
อะไรนะครับ
อะไรนะ
หืมโอชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อนพรัตน์ครับ
วิราชครับ
นพรัตน์เลขที่
ไอ้ก้าวมึงเปิดไมค์ในในในทีม
สิบเจ็ดครับ
เออก็จ่ายเขาที่
อ้าวโอเคอาก้าถามคนต่อไปเลยค่ะ
อ่าผมขอทายอ่าเอสครับผม
เอสสึ
เอซึ
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอ่าเป็นโปรครับ
ชื่ออะไรนะโปร
อ่าครับผม
เล่นกันเองหน่อย
ใช่หรือเปล่าโปร
ใช่แล้วครับ
โปรชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เปิดเลยอะ
ชื่อนายสิทธิ์ครับผม
ทำไมมันไม่มี
นะครับหาชื่ออ๋อนายสิทธิ์
ใครว่าอะไรกูไม่เห็นชื่อมึงว่าเอ้ย
ชื่อเล่นชื่อโปรเหรอคะ
ครับผมโปร
ตอนแรก
โอเคโปรถามคนอื่น
ครับขอถาม เอ เอส Z Favorite Color S
อ่าฮะ
เป็นคุณอาร์มสเลเยอร์
คุณอาร์มใช่ไหมคุณอาร์ม
ใช่ครับ
อาร์มชื่ออะไรครับ
สุภวิทย์ครับ ฟองอ่อน
อ่าอาร์มอาร์มเลือกคนต่อไปเลย
อ่าแป๊บนึงนะครับ
ยังไม่มีใครทายนี้หรอที่เป็นสโนไวท์แล้วก็เอากาแฟกรอกปากอยู่ต้องเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากแน่
มีใครมีใครยังไม่ได้นั้นบ้าง
ใจเย็นใจเย็น
อาร์มไง
เนี่ยมี newcomer ของไอโตโตโต
ของกูสีเหลือง
งั้นเดี๋ยวผมลองทาย newcomer ครับ
New
ที่เป็นที่เป็นกินกาแฟเมื่อกี้ครับ
อ่าอ่าเดาว่าเป็นใครอ่ะ
คิดว่าอ่าเสียง
Newcomer Sleepyhead Coffee Lover
โตโต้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 
ผมว่าเป็นโตโต้ครับ
โตโต้ใช่ไหม
เออใช่ครับอาจารย์
โตโต้ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
คือสรวิทย์ครับเลขที่หนึ่ง อ้ามอ้ามของมึงคืออะไรนะเพื่อน
โตโต้ ทำไมโตโต้เป็น newcomer อ่ะเพิ่งย้ายมาเหรอ
ใช่ครับเพิ่งย้ายมา
อ๋อเหรอ อ๋อย้ายมาจากคณะอะไรครับ
แต่มาจากวิทย์
Story of Memory เหรอเนี่ยใช่
ย้ายมาจากวิทย์
ใช่ปะใช่ Story of Memory ป่ะ
ครับ
โตโต้ถามคนอื่นต่อเร็ว
เอ่อผมถามพี่ว่าปัสเตอร์ครับ
อือฮึ
ปัสเตอร์น่าจะเป็นบอยครับ
บอย
บอย
บอย บอยใช่ไหมบอย
ของของไอ้อาร์มของไอ้อาร์มนี่ใช่สิบสองป่ะข้างบนป่ะ Story of Memory ป่ะ
ไอ้บอยไปไหนวะ
Story
ไอ้อ่ะไม่ใช่โฟโต้
ไหนวะโฟโต้ไม่เจอเลย
โฟโต้เหลืองเล็กๆอ่ะใช่ไหม
อืม
สีเหลืองอันเล็กๆอ่ะเห็นไป
บอยน่าจะมีปัญหาทางเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูช่วยละกันเอออันที่เป็นรูปสายลุงเนี่ยน่าจะเป็นใคร ช่วยกันเดา เร็วจะได้รีบติ๊กชื่อจะได้ปล่อย
แป๊บแน่นอน
จะได้ปล่อย
คอฟฟี่ป่ะไกกีตาร์คอฟฟี่เอ
ใส่ลงแน่ๆแป๊บ
ใช่กลัวไม่แป๊บก็โจ้อะ
ป๊อปหรือเปล่าครับ
ป๊อปเหรอใช่ไหมป๊อป
เพราะมันออกไปแล้วใช่เหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ อ๋อ
ใช่อันเนี้ย Lotto Drum Music Games
ไหนวะอาจารย์เรียกได้มันอยู่ตรง
แล้วก็มีรูปเงิน
กูพูดมองข้ามไป
ใครชอบเล่นลอตโต้
ไอไอไอโน้ต
ไอ้โน้ต
โน้ตโน้ตหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมโน้ต
ใช่ใช่ครับ
ใช่เหรอโน้ตชอบเล่นลอตโต้
มี
ครับผม
สี่ด้วยนะ
ชื่ออะไร
ชื่อณัฐนนท์คงประจักษ์ครับ
นัท
โตมิวสิกเกมพุซี่
นัท
สิบสิบสองครับ
โน้ต
บอกถึงตัวตน
ชอบเล่นโต้โอเค
ทำได้อย่างอื่นดอนมอนกฎหมายนี้เว้ย
ถามใครอีกดีเนี่ย พี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวเนี่ย
เบญจวรรณค่ะ
เป็นจวันเหรอใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ เลขที่ยี่สิบสองค่ะ
เลขที่ยี่สิบสองแล้วก็คนท้ายเมื่อกี้ชื่ออะไรเอ่ย
วชิรยาค่ะ
วชิรยา ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เฟรนค่ะ
เฟรมเหรอคะ
เฟรนเพื่อนค่ะ
อ๋อเฟรนโอเค ถามมันต่อไปละ Story of Memories Theme โอ เอ็ม วัน
อันเนี้ยน่าจะเป็นทีมเลยป่ะ
อ่าผมเป็นโนสุพนัทพงศ์สุบินครับ
เป็นโนเฉลยเองเลยใช่ไหมสุพนัทสุพนัทสุพนัท
ชื่อชื่อนั้นมาวะทวิตเตอร์
เป็นโนมีใครอยากทายอื่นไหมช่วยกันทิกเกอร์ บี ที เอส ต้องเป็นสาวๆแน่นอนเลย
นัชชาได้ไหมฮะ
นัชชาใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ชาค่ะบอก บี ที เอส นัชชาชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อเกตค่ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยเพื่อนทายไหม เค เอ็น ขนุนแน่เลยใช่ปะ
อันไหนอีกยังไม่ได้ไปอันเนี้ย
ทายขนุน
แอบหวัง Anatomy
เอออาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อที่เพื่อนขานไว้ก่อนนั้นนะครับ ที่ชื่อบัตเตอร์ครับ อาจารย์ได้เช็คไว้หรือยังครับ
อ๋อ ชื่อเราใช่ปะ
ครับผมเมื่อกี้พูดแล้วมันเสียงไม่ออกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะคนไทย
ชื่อชื่อบอยครับ
บอย
ครับผม อยู่ที่วัดครับ
สุดที่วัดเหรอคะ
ครับผม
สุดที่วัด
ครับเลขที่สามสิบเก้า
สามสิบแปด
แบต
น่าจะไม่ตรงกัน
อ๋อครับผม
ค่ะโอเคอันนี้คือใครเนี่ย
มันไม่ตรงแต่ปีหนึ่งครับอาจารย์
Anatomy Rabbit เพลงแอบหวัง ขายสลัดค่ะ ผู้หญิง
เฟนค่ะ
เฟรนเหรอคะ
ทำไมไม่ติดบอย
เอาไปแล้วใช่ปะคนชื่อเฟรน
ลำโพงในดิสติกไอ้เหี้ย
อันเนี้ยสมหวังเหรออ่านว่าอะไร twenty-four K อืม เพลง
แล้วคนไม่
ใครนี่
เอาใส่หน้ามึงเลยละกัน
twenty-four Savage
กูผู้ยังไม่กูผู้ไม่ถูกเลื่อนไปข้าง
นี่ก็น่าสนใจนะ I promise you the moon democracy growth
ผมว่าผมรู้ครับ
อันนี้ใครครับ
ผมว่าธนพลสติแน่ครับ
ธนพลใช่หรือเปล่า
ใช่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 ครับ
ไม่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 
ชื่อแป๊บฮะ
แผ่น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 
แป๊บเลขที่
สิบสี่ครับ
แล้วก็คนไทยชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเคนครับ เลขที่สี่ครับ
เคนเคน
เคนครับ
ไม่อะเลขที่สี่คือคนชื่อก้าวป้ากันตะพงศ์ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
เก้าเลขที่ห้า
ดอทมันยังไม่
เก้าเลขที่ห้ากันตะพลเนาะ
เข้าครับ
เซฟก่อนนะ
บอกว่าดอทยังลงทะเบียนไม่ได้ไม่เสร็จรายชื่อเลยไม่มาครับ
Democracy นี่ต้องไปม็อบนะคะ วันนี้ดีกว่าเออใช่
อาจารย์ไปไหมครับ
โอ๊ยไปไม่ทันแล้วแหละ
ยี่สิบสี่ตอนเย็นเนี่ย
มีรางวัลคนถูกลืม
อ๋อมีอันไหนที่ก็
อาจารย์ครับผมขอทายแล้วครับ เค เอ็น ข้างบนนะครับอาจารย์
รู้ยังไม่ทายกู
เค เอ็น ตัว K กับตัว N นะครับ
อ่าฮะคือใครอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นขนุนนะครับ
ไม่รู้เลยไอ้เหี้ยขนุน
ใช่ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย
ณัฐชัยบุญจันทร์ครับ เลขที่สิบเอ็ด
ขนุนชื่อจริง
ชื่ออ้ำครับอิงติดมันครับเลขที่ยี่สิบครับ
ได้ค่ะ
ไม่รู้
N S L
ว่ามึงเล่นฮาเลย
N S L
ตูมหาตัวเองเลย
เออเล่นฮาดีเล่นฮาดีสอนดิ
น่าจะเป็น
เอ้ยใครยัง
ไม่มีใครทายกูเลยอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
นี่ของเคนล่าสุด
ตูนตัวเองฮากว่าเร็วเฮ้ย
ใช่ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะนิกอะไรนะนิกจริงๆชื่อนิกสัก
ไม่ไม่ต้องรอไอ้เหี้ยทายตัวเอง
เลขที่สิบเก้าค่ะอาจารย์
อ่าโอเค ชื่อเล่นชื่อฟิล์มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ฟิล์มแล้วก็คนไทยเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ธัญพัฒน์ค่ะ
กูหาไม่เจอ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ
อาเลออฟคาริเบียนนี่ใครวะ
มีอะไรยังไม่ได้ทายอีก
ใครนะ
Come on baby no yellow รักคนไม่ใส่ใจ ขอใส่หน้าเลยละกัน One two three teacher อาจารย์ครับ ใครเนี่ย ใน Amazon โอเค Can I be in no B in no F no B อะไรเนี่ย Board game in letters ไม่มีใครทาย
ผมขอทายครับ ทายต้า
ไม่เห็น
อ่าฮะ
คือไหนวะ
ผมทายว่าเป็นสายป่านครับ
สายป่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตูนกูไปไหน
อ๋อกูเห็นละ
สายป่าน ชื่อจริงชื่ออะไรเอ่ย
นู่นเลย
จิรสุ